วันนี้นะคะ เปิดลังใหม่อีกแล้วนะคะ เปิดแล้วก็ไปแล้วนะคะ ยังไม่ทันครึ่งวันดี ก็เหลือเท่านี้สำหรับลังนี้นะคะ ก็ประเมินว่า พรุ่งนี้ก็น่าจะ หายไปอีกเยอะพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็โห พากันจูงมือออกจากบ้านดีๆค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเซรั่มณัชชา และผองเพื่อนของเขา ผองเพื่อนของเขาได้แก่ ครีมมิราเคิล กันแดด และก็สบู่ลิชด้านะคะ คือเป็นสินค้าที่ขายง่ายมาก ขายเพลินมาก แล้วก็ คือขายแบบ มันไปของมันได้เรื่อยๆนะ เอาอย่างของพี่หยีเนี่ย คือไปได้เรื่อยๆเลย แต่ตัวนำของเราเนี่ย ตัวเอกเราเนี่ยจะเป็นเซรั่มณัชชานะคะ คือพอลูกค้าเขาใช้ตัวนี้ดีแล้วเนี่ย คือตัวอื่นน่ะ ลูกค้าเขาจะ request เรามาเองอะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็ต้องติดบ้านเอาไว้ให้ลูกค้า แล้วก็คือติดเนี่ย ลูกค้าเราก็ขายออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วในแต่ละเดือนนะคะ พี่จะทำสถิติไว้ว่าแต่ละตัวเนี่ย เดือนหนึ่งขายเท่าไหร่ เพื่อเราจะได้เอามาวางแผนในการสั่งสินค้าในรอบต่อๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นของเรามันก็จะไม่สต็อกเวอร์ สต็อกบวมไม่มีที่บ้านนะคะ เราเอาแบบขายตามจริงเป็นยอดขายปลีกของเรานะคะ ใครที่กำลังมองหา รายได้เสริมอยู่พี่แนะนำนะ เซรั่มณัชชา เอาไปลองก่อนตัวนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะซื้อเป็นโปรแบบ ห้าขวด หนึ่งพัน ไปก็ดี เพราะว่าเผื่อมีใครสนใจ เราก็ยังได้ขายด้วย แล้วก็ได้กำไรด้วยนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับได้ใช้สินค้าฟรีเลยนะคะ เอาไปลองดูว่าเราชอบไหม ภายใน ห้า ขวดเนี่ย เราลองใช้แล้วก็ถ่ายรูปเก็บรีวิวเอาไว้เล่าสู่กันฟัง ลอง แบบโพสต์ดูตามช่องทางต่างๆที่เราใช้ว่า เฮ้ย เราเห็นสินค้าครั้งแรกเป็นยังไง เรื่องกลิ่น เรื่องสัมผัส อะไรอย่างเงี้ย ราคงราคา แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย เราลองเล่าไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสินค้าที่เราซื้อมาจะหมด แล้วเราลองดู feedback เพื่อนๆ หรือว่าคนรอบตัวเรา ตลาดกลุ่มแรกของเราก็จะเป็นคนใกล้ชิดเรานี่แหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆขยับขยายไปยังแบบช่องทางอื่นๆ หรือว่ากลุ่มคนหน้าใหม่ๆนะคะ ไม่ยากเกินไป ยังไปได้อยู่สำหรับออนไลน์นะคะ พี่เชียร์จริงๆ บ๊ายบายวันนี้